ปลาแล้วว่ามันมันแลนวืดออกได คอยตีเหยื่อไปหั่นมันแลนวืดออกสะโดได้เลยน่ะ แต่มันคือแลนออก มันก็บ่แลนไปกัดเหยื่อข่อยล่ะ ฮะ นะครับมันแลนใส่ผมวืดอยู่หั่นนะครับว่าหั่นนี่แหละครับนี่ กี่วินาทีนี่ครับนี่มันวืดออกมาจากหั่นนะครับนั่น หิมฟังหวยทั้งพุ่นครับนั่น อู้นครับทางพุ่น โอ้ แต่มันบ่กัดครับมันมันมันวืดออกมาเด้มันมันมันวืดใส่เหยื่อผมเด้ แต่ว่ามื้อนั้นมันวืดมันวืดใส่แล้วมันสวบอยู่บ่ำบาทนึงบ่ได้มันแล้วก็ไปกัดอยู่โซนพุ่นครับพ่อพุ่น พูนนี่มาหมายพุ่น เดี๋ยวต้องไปตีพังพุ่นตัวนั้น นี่คือหมายยามมื้อแลงนะครับเนาะเป็นไงงามบ่ยาอยู่เลย งามบ่ยาอยู่หั่น มันยาวเกินก็ยากลำบากเลยยาวเกิน แต่ว่าเบิ่งแล้วมันบ่ยาวพอดีงามเหมือนกันน่ะ ผมก็มาตีสะดวกครับผมเลี้ยงกระบือครับผม ช้าๆได้พาเล่มงามไม่ได้ไม่เป็นไรวันนี้เก็บแรงสู้ต่อพรุ่งนี้ ตัวไม้เนี่ยบอกว่าจิบจิบเลยครับผมสุดยอดเลยนะครับผมไม้เนี่ย สุดยอดสุดยอดเลย ติดตามต่อไปครับผมว่าผมจะเอาตัวไปขึ้นน้ำมันใดบ่ครับนี่หมู่ว่านจึบอยู่หันครับผมกึบอยู่หันโอ้ย สุมไปบ่ทันครับสุมไปทัน ในการเลย งวดนั้นก็ไปรุดอยู่หันครับ ตั้งกล้องบ่ทันอันนั้นก็ได้นะโอ้ยมันเสียดายครับ มือนี้ว่าจะได้ตัวมันบ่ครับแต่เว้นยังมีโอกาสสูงใจ อยากเบิ่งนั้นลายสะดือแบบรุ่นใหญ่นี่